ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ตึกพระรามเก้าค่ะ เย้ คุณรู้สึกไงบ้างคะเนี่ย <laughs> เย้นี้เราก็ถึงตึกพระรามเก้าแล้วนะคะ ขนม เนี่ย ทำอะไรคะเนี่ย
เขาบอกว่ามนุษย์ในอนาคต
อ๋อ อ๋อ คนล็อกเรือ
แป้งดูอะไร ถ่ายกันเอง
เอ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะนะโม คือตัวอะไรอะนะโม นกอะไร นกอะไร และนี่คืออะไรนะโมนู่นน่ะ เพนกวิน แม่ดูแสงเหนือ <laughs> เรามาดูแสงเหนือกันแล้วนะคะ ลูกใครไม่รู้ <laughs>
ชี้เลย
นู่นค่ะกระดิ่งนู่นนู่นนู่น มันคือตัวอะไรเนี่ยชี้ เหมือนใคร เหมือนพี่พี หน่อยหน่อยนี่ นี่อาอยู่ที่ไหนคะเนี่ย ทะเล แพรวาทำนี้ ไหนมันทำยังไงได้ อ่ะไม่เห็นเป่าอ่ะ อ๋อ จุ่มน้ำได้ อ่า อ๋อ อ๋อ อันนี้มันน่าตื่นเต้นตรงนี้ มาขอให้ส่องอะไรอ่ะ แล้วมันเจออะไร แล้วมันจะเจออะไร อ๋อ เออลองทำดิ ไม่รู้มันมีอะไร เธอลองจับดิ อ๋อ นี่มัน มันจะสั่นนี่นี่ ทำอะไรคะเนี่ย ไม่รู้มันคืออะไรอ่ะ แล้วมันก็เป็นคน แม่เหล็กไฟ ต่อแถวต้องต่อแถว แม่ทำอะไร ได้ไหมวะ อะไรก็คือ อะไรคะเนี่ยอะไรนะ ไหนแล้วมันมีอาหาร ไม่แล้วเราต้องทำให้ตรงอาหารหรือเปล่า หรือว่าอะไรเนี่ย อ๋อ มันเป็นเมนูอาหารที่เราจะได้หรอ หรือว่าไง เขาจะทำอ๋อ นี่เป็นไฟแล้ว อ่ะ แต่ว่ามัน อันนี้นะคะ ก็เป็นเขากำลังปรุงอาหารให้เรานะคะ ผัดอะไรอ่ะ นี่หรือเปล่าเนี่ย ผัดอันนี้หรือเปล่า อ๋อ ได้แล้วสำเร็จรูปแล้วนะคะ ก็เป็น กระเพราไข่ดาวนะคะนี่ไหนลองกินนี้ ลองกินนี้ทากินยังไงเนี่ย กินไม่ได้ <laughs> กินไม่ได้ ฮานามาแล้ว มันคืออะไรอ่ะ มาเข้ามาแล้ว เฮ้ย มันคืออะไรอ่ะ โอ๊ย หัวทอด อันนี้คืออะไรอ่ะ ฮานคืออะไร คืออะไรคะเนี่ย ไหน ฮะ อันนี้คือใครอ่ะ อ่ะฮะ แล้วมันจะไปอันนี้ <laughs>
มือแต่หู อย่าไปดื้ออย่าอย่าไปดื้อ
คือตัวอะไรใครรู้บ้าง หุ่นยนต์อะไร อะไรนะ เออน้องอี